เราอะเคยได้ยินมาว่าเธอชอบผวนคำเราเราขอทดสอบนายได้ไหม
ขอประสาท อ๋อ ทดสอบ ขอทดสอบ
ชายเหลี่ยม
เชียงใหม่
ชายเหลี่ยม
เชียงราย
นครศรีธรรมราช
ฮะ
นครศรีธรรมราช
<laughs> แสดงว่าเป็นคนขี้โวยวายหนึ่งละ เส้นตื้นสองหงุดหงิดง่าย คุณหลอกผมไม่ได้ คุณหลอกผมไม่ได้ครับ วันนี้เซนส์ผมแรง บูทบูทบูทตื่น
บูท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 ไม่อ่องไม่อ่องไม่อ่อง
ถ้าเธอยังไหว
นี่คือการบูทเหรอ
ครับผมเรามาอยู่ที่ห้องปฏิบัติการในการทายหาว่าบุคคลปริศนาคือใครนะครับผมเรียกได้ว่ารายการรูปแบบนี้เป็นครั้งแรกเลยที่ผมได้มาทำนะครับเพราะปกติแล้วผมเป็นคนทายไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ครับแต่ว่ารอบนี้ผมค่อนข้างมั่นใจครับเพราะว่าผมเชื่อในเซนส์ของผมนะครับผมว่าปีนี้ดวงผมน่าจะเชื่อถือได้ครับ น่ารักครับผมโอ้โห ช่วยได้เยอะเลยฮะทุกคนที่ผมรู้จักมักจะชมตัวเองว่าน่ารักครับ <laughs> ค่อนข้างที่จะหนักใจนะสำหรับคำใบ้แรกทุกคนมันก็มีความน่ารักของตัวเองอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่า อันนี้ยากครับผมขอดูคำใบ้ที่สองเลยได้ไหมครับ ฮะ ซ้าย ที่ว่าเนี่ยซ้ายดาราตะวันฉาย <laughs> ไม่ใช่ ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่เป็นคนถนัดซ้ายหรือว่าเขาเรียกว่าเป็นคนที่แบบว่าชอบทำอะไรที่แตกต่างจากคนอื่นนี่ผมคิดในเชิงลึกนะแบบว่าคนอื่นไปขวาฉันจะไปซ้ายอะไรอย่างงี้อ่ะผมว่าคนชื่อภูมิพงษ์รัชตาเหมือนเหมือนจะมีความถนัดซ้ายด้วยนะ
อ่า
ได้ครับมาเลยฮะ
โอเค เดี๋ยวเชิญ
<laughs> โอเคโอเค เฮ้ย
แค่นี้เลยแค่นี้พอหนึ่งประโยค
ว่าไงน้องชายเหรอผมว่าศัพท์เนี้ยมันเป็นศัพท์ของชายแท้ที่เขาคุยกันว่าไงน้องชายแต่ผมว่ามันอาจจะมีการหักหักมุมแบบว่าเขาเป็นผู้หญิงแต่ว่าเขาต้องการหลอกล่อว่าอันนี้คือคำศัพท์ของผู้ชายคุยกันเขาเลยเอามาใช้แต่หรือมันอาจจะเป็นเพราะผมคิดเยอะไปเขาจะเป็นผู้ชายก็ได้ อ่ะคนคนแรกก็คือพี่ภูมิพงษ์รัชตะผมพยายามจะเรียงลำดับว่าอันไหนมันน่าจะเป็นมากกว่ากันอะ พี่ตาอู๋เพราะว่าอ่ะถ้าถ้ามันเป็นอย่างที่เขาบอกว่าว่าไงน้องชายเนี่ยแสดงว่าเขาต้องเป็นพี่ผมหรือผมหลอกง่ายวะ แต่ว่า <laughs> ชาเลตวสิตาครับหรือไม่ก็ยายไหมชัยนาทาว
ไม่ใช่นะ
พี่ไอซ์พาริสครับมันมีช่วงหนึ่งผมไปทำละครเวทีด้วยกันเรื่องแฟนฉัน The Musical อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราได้ใช้ชีวิตด้วยกันค่อนข้างที่จะเยอะมากๆแล้วผมรู้สึกว่าอะไรหลายๆอย่างผมเล่าให้เขาฟังเยอะมาก ถึงแม้ว่าผมจะนอนมันน้อยแต่ว่า ผมว่าสมองผมมันน่าจะแล่นบ้างแหละผมว่าผมทำได้โอเคถามคำถามไม่ใช่เรื่องยากครับผม โอเคครับเราเคยร่วมงานกันหรือเปล่าครับ
เคยผ่านๆนะ
เอ่อเราเคยมีกิจกรรมที่เรียกว่าร้องเพลงด้วยกันไหมครับ
ก็ ผ่าน
ผ่านๆอีกแล้วเหรอคือผ่านๆนี่เป็นความสัมพันธ์แบบไหนอะขับรถเหรอหรือว่าอะไรอะผ่านไปผ่านมา
ผ่านผ่าน
เอ่อ เป็นคนจังหวัดอะไร
ตอบไม่ได้
อ่ะกรุงเทพหรือเปล่า
ไม่ใช่
เป็นคนที่ใส่แว่นหรือเปล่าครับ
อย่าถามเยอะดิ
เอ้าก็เขามีเวลาให้สองนาทีมันก็ต้องถามไหมมันก็ต้องถามสูงเท่าไหร่สูงเท่าไหร่
ไม่เตี้ย
คุณน้ำหนักเท่าไหร่ครับ
มันไม่ได้
อ๋อมัน sensitive อาจอาจจะแปลแปลว่าเป็นผู้หญิงถ้ามัน sensitive คุณชอบร้องเพลงเสียงสูงๆหรือเปล่าครับ
ชอบคนสูงสูง เธอแบบนี้เลย
อ๋อได้เป็นคนที่เข้าห้องน้ำบ่อยใช่ไหมครับแบบว่ากินอะไรปุ๊บก็คือต้องปลดปล่อยทันที
ไม่รู้
ไม่รู้เหรอคุณเป็นคนธาตุแข็งใช่ไหมครับ
ใช่
อะไรวะ เหมือนเป็น feel ว่า เหมือนผ่านๆจริงๆนะแบบแขกรับเชิญคือทำไมคุณถึงตอบผมแบบนี้ทำไมต้องบอกว่าผ่านๆคือผมแทบไม่ค่อยได้อะไรข้อมูลจากเขาเลย ยากกว่าพี่ผมรู้สึกว่าผมต้องเชื่อเซนส์ในการที่แบบผมเลือกเลย แบบหน้างานนะว่าแบบผมจะเลือกใครก็ผมว่ามันน่าจะเป็นคนนั้นแหละผมคิดว่าพี่ภูมิครับ ผมอาจจะได้จากจากอันนี้แหละโอเค
สวัสดีน้องชาย
<laughs> ประโยคนี้อีกแล้ว
เธอจำเราไม่ได้เหรอ เสียใจอ่ะ
อ่ะถ้าพูดตรงๆนะจำไม่ได้ <laughs> คือกูไม่ได้อยากทำให้เสียใจนะแต่จำไม่ได้จริงๆใครมันจะไปจำได้เสียงมันเปลี่ยนไปขนาดนั้นนะเสียงแบบเฮ้ยอย่างเงี้ย
เราเคยได้ข่าวว่าเธอเป็นคนตลก
จริงๆแล้วเราเราก็ไม่กล้าเรียกตัวเองว่าเป็นคนตลกแต่ว่าให้เราให้คนอื่นพูดดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เราเราคิดว่าผมเป็นคนตลกหรือเปล่าล่ะ
ตลก
เฮ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะนี่นี่ขำขำออกมาแล้วแสดงว่าเป็นคนเส้นตื้น <laughs> เห็นไหมเห็นไหม
เราอะเคยได้ยินมาว่าเธอชอบผวนคำ
อ่ะอันอันอันนี้จริงทั้งชีวิตผมอ่ะผมผวนคำบ่อยมากใครรู้จักผมอ่ะเขาก็จะรู้ว่าผมชอบผวนคำ
เราเราขอทดสอบนายได้ไหม
ขอประสาท อ๋อ
ทดสอบทดสอบ
ทดสอบขอทดสอบได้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 
ชาวเหลี่ยง
เชียงใหม่
ชาวเลียง
เชียงราย
นครศรีธรรมราช
ฮะ
นครศรีธรรมราช
คืออะไรอ่ะ
นครศรีธรรมราช
<laughs> แสดงว่าเป็นคนขี้โวยวายแสดงว่าเป็นคนขี้วีนนะเนี่ยเพราะว่าปกติแล้วอ่ะคนเราอ่ะมันอาจจะไม่ต้องวีนขนาดนี้ก็ได้มันมันแค่นิดเดียวเองใช่ไหมอ่ะหนึ่งละเส้นตื้นสองหงุดหงิดง่ายอ่ะโอเคผมผมได้มาสองผลลัพธ์แล้ว
ไปเรื่องต่อไปดีกว่า
เอาแขกจำสิ
ข่าวว่าเธอ เป็นคนชอบสวดมนต์ปะ เป็นสายมู
เข้าจากไหน <laughs> เข้าจากไหน
ได้ยินมา
คือคือเราไม่ได้เป็นคนชอบสวดมนต์อยู่แล้วแต่ว่าเป็นเป็นคนมูมูเตลูแบบว่าเราจะไปเอ่อออดิชั่นหรือ cast อะไรสักอย่างเนี่ยเราก็จะไปมูแบบว่าขอให้ผมได้อะไรอย่างนี้
ก็ได้ยินมาอีกว่าสวดมนต์หน้าตึกแกรมมี่ขอพรว่าจะได้เล่นละครเวที
อ่าอ่าหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยแขกรับเชิญอ่ะมาในรูปแบบของทีมงานเพราะว่าเพราะว่าคนที่รู้อ่ะว่าผมไปมูละครเวทีแฟนฉันอ่ะก็คือพี่ที่อยู่ในชั้นสิบสี่ตึกแกรมมี่มีเรื่องอะไรเมาส์อีกไหมครับ
ใช่ไหม เธอจำได้ไหมความดวงไม่ดีของเธอเนี่ยไปไหว้พระแล้วแบบไฟดับใส่
เหตุการณ์ไหว้พระไฟดับใช่ไหมฮะเกิดขึ้นจริง <laughs> เกิดขึ้นจริงครับ <coughs> คือมันมีอยู่ว่าวันหนึ่งผมไปวัดวัดหนึ่งผมมาจำชื่อวัดไม่ได้แล้วแล้วพอ ผมเข้าไป นั่งคุกเข่าแล้วก็นั่งพับเพียบปุ๊บผมก็หยิบสมุดสวดมนต์มาแล้วผมก็กำลังท่องเลย ไฟในวัดดับปุ๊บ ผมไม่ใช่แล้วผมไปทำอะไรมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันมันก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าเขารู้ได้ยังไงอ่ะหรือว่าเขาคือ <laughs> หรือว่าเขาคือชาเลตวสิตาตอนนี้มีสอง choice ละชาเลตวสิตากับยายไหมชัยนาทาวพูดว่า
เธอจำอะไรไม่ได้เหรอ
นี่ดูดิแสดงว่าเป็นคนที่เสียงสูงแต่ว่าอาจจะมี choice พี่ต้าอู่เข้ามาเพราะพี่แกเสียงสูง
ใช่หรือเปล่า
ดูดิดูดิดูดิผมเอาพี่ภูมิออกไปก่อนเลยเพราะพี่แกพี่แกไม่น่าเส้นตื้นขนาดเนี้ย ผมเล็งเป็นเสด็จยายไหมแล้วก็ลองลงมาเป็นพี่ต้าอู่ครับเขาอยากเมาส์อะไรผมอีกอะ
มี อีกเยอะ
อ้าวเหรอ เนี่ย แสดง
เรื่องเนี้ยคุณน่ะแก้ตัวไม่ได้แน่นอนคุณจำได้ไหมตอนนั้นเราไปกินปิ้งย่างกันแล้วเราอ่ะสั่งมาเยอะเกินแล้วเรากินไม่หมดเราก็เลย
อ่ะ
อมเนื้อ ออกไปคายข้างนอก
อะไรอ่ะ
จำไม่ได้เหรอแต่ไม่ดีนะเธอรู้ป่ะ
เนี่ยคือกำลังนึกอยู่ว่าเคยไปกินบุฟเฟ่ที่ร้านไหนแล้วแบบทำพฤติกรรมแบบเนี้ยอันเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ผมต้องนึกแล้วว่าผมไปกินปิ้งย่างกับใครแล้วผมต้องทำลายหลักฐาน
อ่า ได้แน่ไปกินกันแปดคน
เดอะสตาร์ไอดอลเหรอ จริงปะเนี่ยอ๋อแต่เดอะสตาร์มีเจ็ดคนนี่หว่า เฮ้ยเดอะสตาร์มีแปดคนเดอะสตาร์มีแปดคน
คุณหนักมากนะคุณบูม
แสดงว่าเดอะสตาร์ไอดอลอ๋อ อ๋อ เอิญเอิญเหรอเอิญเอิญเหรอ เอิญเอิญฟาติมา เฮ้ย มีความเป็นไปได้เนี่ยเพราะเอิญเอิญเส้นตื้นเออว่าเออว่าเอิญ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 ฟาติมาคือกินเนื้อย่างแปดคนเดอะสตาร์ไอดอลก็แปดคนพอดีเป๊ะมันมันเป๊ะไปอ่ะเอิญเอิญฟาติมาครับคุณหลอกผมไม่ได้คุณหลอกผมไม่ได้ครับวันนี้เซนส์ผมแรงยืนยันคำตอบครับเอิญเอิญฟาติมาครับผม ผมรู้สึกว่าจากการที่ผมได้สอบปากคำเนี่ยมั่นใจครับมาขนาดนี้แล้วผมกลับไม่ได้แล้วฮะไม่ผิดแน่นอนครับ คุณหลอกผมไม่ได้คุณหลอกผมไม่ได้ครับ วันนี้เซนส์ผมแรงยืนยันคำตอบครับเอิญเอิญฟาติมาครับผม เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยคอปเปอร์
คุณอะคุณจำผมไม่ได้อะเอาจริง
เฮ้ย จำได้
ผมเสียใจที่คุณจำผมไม่ได้อะ
จำได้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 เฮ้ยเฮ้ยเนี่ยจริงๆผมนึกไว้อยู่แล้วแต่ว่านึก
แหม ไม่มีไม่มี เย้
จริงๆแล้วผมมีน้องชายผมอยู่ในหัวอยู่แล้ว
ใช่หรือเปล่าครับผมไม่มีไม่ได้ชื่อผมเลยนะเมื่อกี้ที่ผมเล่นเกมมา
ไม่ไม่ไม่ คือคือคิดว่าแบบว่าจะไม่มีคนแบบนอกแบบนอกค่ายอะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอย่างน้อยอย่างน้อยคืออยู่ใน
อ๋อ
The Star Idol เหมือนกัน
คือดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็น
ใบขนาดนั้นถ้าคุณไม่ตอบเดอะสตาร์ไอดอลผมไม่รู้ว่าไงนะตอนนั้น
ไม่ไม่เออว่ะไอแต่คอปเปอร์มันก็เป็นคนเส้นตื้นเหมือนกันนะเราก็แบบเราก็เพิ่งนึกแต่ว่าน้องแต่ว่าพี่มีน้องอยู่ในในใจน้องอยู่ในใจ
เธอบอกว่าฉันเป็นน้องชาย น่ารักแบบน้องชาย
โอเคครับผมจะเชื่อนะ
ครับผมรู้สึกว่าหลายๆอย่างที่มันเอาไปปฏิปต่อกันมั่วๆเนี่ยมันก็คือคอปเปอร์ได้แต่ก็ไม่คิดว่าจะเป็นคอปเปอร์
ตตลกมากอ่ะนั่งอยู่ฝั่งนู้นด้วยแบบตลกโคตรๆอ่ะ เช็คคิวมาเมื่อวานแล้วแบบว่ามาเป็นแบบเซอร์ไพรส์บูมสหรัฐก็ตอบตกลงเลย
อ่าอ่า เนี่ย
เพราะว่าแบบไม่ไม่ไม่ได้เจอนานแล้วไงก็อยากหาโอกาสเจอสักหน่อย
เหรอ อ่า
เพราะว่าสมมติจะเป็นนัดกินข้าวกันเงี้ยเขาก็ไม่ค่อยว่างเขาแบบเบอร์ใหญ่อะเขาไม่ค่อยว่างมา
แหม ไม่ใช่แค่ผมไม่ใช่แค่ผม
คุณ
คุณก็เหมือนกัน
มาที่เนี่ยแล้วไม่เห็นหน้าใช่ไหมไม่เห็นหน้าแล้วก็ได้ได้พูดแต่เสียงเนี่ยรู้สึกแบบสนุกดีเพราะว่าก็ปกติก็เคยเห็นแบบ เคยเห็นเขาเล่นกันอะไรเงี้ยแต่แบบไม่เคยมาเล่นแล้วพอแบบได้มาเล่นอะไรอย่างงี้บ้างก็สนุกดีครับแบบเหมือนได้แบบอยากทำอะไรก็ทำอะไรเงี้ยใช่แล้วก็ได้หลอกคนด้วย
แล้วก็ เออ
หลอกคนสำเร็จด้วยวันเนี้ย
คือหลอกคนเนี่ยมันคือผมไง มันคือวงเล็บบูม ครับผมแล้วเป็นคนหลอกง่ายด้วยนะประเด็น
ตอนแรกๆคือก็รู้แหละว่าพี่บูมแบบเป็นคนที่เด๋อๆนิดนึงอะ แล้วไม่คิดว่าใบ้จนสุดขนาดนั้นละสุดท้ายอะใบ้บอกว่าไปกินเนื้อย่างแปดคนอะ
<laughs> อ่ะ เออนั่นน่ะแปดคน
ตอบเจ็ด
อันนั้นอันอันนั้นเป็นความผิดพลาดของผมเองล้วนๆเลย แล้วก็อยากจะถามว่าไอ้คำใบ้ที่สองอ่ะ ซ้ายคืออะไรอ่ะ
คำว่าซ้ายใช่ไหม
ถนัดซ้ายเหรอ
ถนัดขวา เพราะว่าเวลาถ่ายรูปด้วยกันอะแบบเฟรมที่แบบมีเปอร์พี่บูมอะจะอยู่ซ้าย
อ๋อ คือหมายถึงว่าชอบหน้าด้านซ้าย
ไม่ใช่ยืนอยู่ข้างซ้าย
อ๋อ อ๋อ เออว่า
ใช่
ไม่ได้เจอคอปเปอร์นานมาก แต่ว่าเราก็พบเจอกันตาม ดี เอ็ม ไอ จี อยู่แล้ว
ชายคนนี้นะครับเราก็จะแบบชอบแซวกันอยู่แล้วแบบตาม
อ่ะ
ดี เอ็ม อะไรเงี้ยต่อให้เราไม่เจอกันคือเขาเป็นคนขี้แซวผมมากนะเขาแซวผมตั้งแต่ในรายการจนถึงแบบขนาดไม่เจอกันยังแซวนะครับคือเขาเป็นคนเสมอต้นเสมอปลายนะแบบว่าเป็นคนยังไงก็เป็นอย่างนั้นแหละ
ครับ มันมันอาจจะดีขึ้นบ้าง มันอาจจะดีขึ้นบ้าง จากวันนั้นจนถึงวันนี้ มันอาจจะแบบมีอะไรที่ดีขึ้นบ้าง
จำได้ว่าตอนแข่ง The Star Idol อะไรเงี้ยตอนนั้นคือแบบพูดตรงๆตอนนั้น
ครับ
skill เบอร์ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่แบบเรื่องร้องอะไรเงี้ยก็เลยเขาเรียกเห็นพี่บูมเป็นไอดอลนะตอนนั้น
นี่ โอ้ย
ก็แบบ ไปเม้นเม้นหรือว่าอะไรวะไปบอกว่าสักวันจะร้องเพลงให้เก่งกว่าพี่บูมนะฮะ
นี
เอ่้คือผมเห็นคุณเป็นไอดอลนะพูดจริงเรื่องการร้องเนี่ย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ผมเรื่องการร้องอย่างเดียวนะ
เรื่องเรื่องการร้องอย่างเดียวแต่ว่าคุณร้องดีขึ้นนะ จากที่ผมดูอ่ะ
อุ้ยขอบคุณครับอาจารย์
จริงๆจริงๆอุ้ยอาจารย์เลยเรียกอาจารย์เลยมันมันจะแก่ไปนะเรียกเป็นรุ่นพี่ดีกว่า
แล้วก็
ถ้าว่าตอนเนี้ยเราเป็นคนที่มีความช่ำชองในการ dance ใช่ไหมเพราะเพราะว่าตอน The Star Idol เนี่ย
ตัวแข็งอะอะ
<laughs> เราอาจจะเป็นแอโรบิกนิดนึงคอปเปอร์คือแบบดูรู้เลยว่าเต้นเก่งขึ้นอ่ะแล้วเราก็คือความสามารถคือแบบ train ทุกวันแล้วก็ประสบการณ์เยอะขึ้นเยอะขึ้นทุกวันมันก็หล่อหลอมให้เป็นคอปเปอร์เดชวัฒน์ในวันนี้นี่เนี่ยเนี่ย
ดีนะเอาจริงพูดดีมากเลยอะ
พูดดีพูดดีนะ ครับผมก็สำหรับวันนี้ขอบคุณน้องชายคอปเปอร์เดชวัฒน์มากๆนะครับนี่ คือณณณจุดจุดนี้เข้ามาในฐานะวงบัสนะฮะคือถ้าไม่มีรายการในวันนี้เราอาจจะไม่ได้เจอกันจริงๆ เพราะว่าด้วยความที่แบบคิวเอยหรืออะไรต่างๆอะไรเงี้ยแบบค่อนข้างที่จะเจอกันแบบมันยากนะแต่ว่า
จริง
เราได้มาเจอกันตรงนี้ขอบคุณขอบคุณคอปเปอร์มากขอบคุณคอปเปอร์มากครับฝากผลงานเพลงของผมด้วยที่ผ่านๆมานะครับก็ทุกคนที่ดูอยู่ก็สามารถไปค้นหาเพลงของผมนะครับโดยการพิมพ์ว่าบูมสหรัฐในทุกๆสตรีมมิ่งก็จะเจอนะครับก็ฝากไปฟังได้แล้วก็เพลงใหม่ของผมด้วยนะครับบูมสหรัฐนะครับชื่อเพลงว่าทฤษฎีสิบเอ็ดเดือนนะครับผมก็ฝากทุกคนไปฟังกันได้นะครับ
ได้ครับ อ๋อเพลงนี้เหรอ
เคยฟังไหมเคยฟังไหมที่ที่ที่ปล่อยผ่านๆมา
มีผ่านไปนะ
เออนี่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 
ผมคอปเปอร์นะครับ วงบัสก็ฝากติดตาม บัส Because of You I Shine ด้วยนะครับ มี สิบสอง คนนะครับ member ใช่ ก็ไปฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ
นี่
เย้ Guess Who รู้ไหมใครเอ่ย
Guess who รู้ไหม ในที่สุดก็เป็นน้องคนนี้ที่ผมรู้จักมาเนิ่นนานครับผม
ครับผมคุณก็จำผมไม่ได้ฮะ
แต่อยู่ในใจครับอยู่ในใจอยู่ในใจเสมอ
ครับ อยู่ในใจอีกแล้วฮะคุณ
อยู่ในใจอยู่ในใจอยู่ในใจ
กี่รอบแล้วฮะ